สวัสดีครับ ดวงประจำวันอังคารนะครับ รู้ก่อนได้เปรียบก่อน แล้วก็สามารถเตรียมตัวเพื่อที่จะพัฒนาดวงของเรานะครับ หรือว่าเดินตามดวงให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ในวันนั้นๆได้นะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ เราควรจะตัดสินใจทำอะไรแบบเด็ดเดี่ยว ไวๆ เด็ดขาดนะครับ อย่ารีรอ อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ วันนี้สมควรที่จะตัดสินใจและลงมือทำได้เลยนะครับ ใครที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์วันนี้นะครับ ท่านอาจจะเจออะไรที่ขัดหูขัดใจขวางหูขวางตา ถ้าเราเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ชอบใจไม่พอใจ แต่เราใช้อารมณ์ดีๆ วาจาดีๆนะครับ สิ่งเลวร้ายมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ต่อไปนะครับ ใครก็แล้วแต่นะฮะที่เป็นนักเดินทางที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่านั่งแท็กซี่นะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันที่เราเจอเหตุการณ์บนท้องถนน หรือว่าเจอคนที่ขับรถเร็วนะครับ เราก็บอกแท็กซี่ หรือว่าบอกตัวเองว่าเราไปเรื่อยๆ มีข้อแม้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันหนึ่งที่ท่านควรจะออกจากบ้านก่อนเวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วอะไรๆก็จะดีขึ้นนะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับ พรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ท่านมีเสน่ห์มากๆ ก่อนออกจากบ้าน อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวทำผมทำตัวให้ดี พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีสำหรับท่านนะครับ นะครับ เราไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่ท่านโชคดีในเรื่องของการงานนะครับ การงานใดๆก็แล้วแต่ที่จะต้องตัดสินใจ หรือว่าท่านอยากได้คำตอบ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับท่านนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่ท่านมีเสน่ห์มากๆพอสมควรนะครับ ระวังมือที่สามสำหรับคนมีแฟนแล้ว ระวังเสน่ห์จัดจริงๆนะครับสำหรับคนที่เป็นโสดอยู่ ต่อไปนะครับ คนที่เกิดวันอังคาร พรุ่งนี้อย่างที่บอกท่านโชคดีมากๆเลยนะครับ ท่านโชคดีมากๆ เราบอกไปต้นคลิปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอผ่านเป็นคนเกิดวันพุธเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับ พรุ่งนี้หรือว่าวันอังคารนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของการเงินนะครับ การเงินที่ท่านจะมีโอกาสหาเงินได้จากสังคม รอบข้างทั่วไป connection ทั่วไป เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะครับ วันพรุ่งนี้ถ้าท่านมีโอกาสต้องเดินทางออกนอกออฟฟิศหรือว่าเดินทางออกจากบ้านที่ต้องไปติดต่อเจรจาเรื่องงานการ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดี พรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันที่ท่านรู้สึกว่า การเงินท่าน จะมีปัญหานะครับพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของการเงินการเงินจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้จะใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ก็ทำบัญชีและก็วางแผนไว้ดีๆเพื่อวันต่อไปมันจะได้โฟล์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงของคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะครับดาวพระอังคารอยู่ในเรือนภพพันธุคนเกิดวันศุกร์ระมัดระวังเรื่องรถเสียรถที่จะต้องซ่อมซื้ออารมณ์อะไรนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับภายในบ้านจะต้องเสียเงินให้กับ บ้านของท่านนะครับ ต่อไปนะครับคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความอึดอัด พอสมควร ปัญหาอุปสรรคเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะ โดยเฉพาะเรื่องของสังคมรอบข้างนะครับหรือว่าเรื่องของคนข้างบ้านเรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่าเรื่องของคนภายในบ้านนะครับคนวันเสาร์อดทนนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับคนที่เกิดพุธกลางคืน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะว้าวุ่นจิตใจและมีปัญหา สิ่งที่ท่านจะต้องระวังคือเรื่องของ ปากเสียงนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับการเงินของท่าน จะมีโอกาสได้เงินแบบฟุกๆได้เงินแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีการเจรจาเรื่องการเงินหรือว่าจะพัฒนาเรื่องการเงินนะครับพรุ่งนี้ลุยได้เลยนะครับ หมดแล้วนะครับคนทั้งเจ็ดวันในการพยากรณ์ประจำวันอังคารนะครับ ต่อไปนะครับชาวสิบสองราศีดวงประจำวันอังคารที่สิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับจำเป็นจะต้องออกเดินทางอยู่ตลอดเวลา แต่เผอิญวันอังคารเนี่ยเป็นวันที่ดีท่านจะมีโอกาสดีๆเรื่องการเงินนะครับ และในเรื่องของการงานคือมีสิ่งใดก็แล้วแต่มักจะมีคนมาช่วยเหลือท่านในยามที่ท่านลำบากเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ วาจาก็ดีแต่งตัวก็ดีบุคลิกก็ดีนะครับก่อนออกจากบ้านก็ไหว้พระสวดมนต์สักหน่อย ชาวราศีเมษจะได้โชคดีในวันอังคารนะครับ ต่อไปนะครับชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภพรุ่งนี้เป็นวันที่การเงินค่อนข้างจะดีถ้ามีอะไรติดขัดนะครับก็จะมีคนมาช่วย ไม่ได้ช่วยเอาเงินมาให้นะครับแต่ว่าถ้าเจรจาอย่างถ้าเจรจากับเจ้าหนี้แบบเนี้ยมันก็จะได้รับการประนีประนอม หรือว่ามีธุระเกี่ยวกับการเงินนะครับถือว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ควร สมควรที่จะคุยได้นะครับแบบ สมควรที่จะคุยได้นะครับแบบตัดสินใจให้ดีๆคิดว่าคุ้มก็คุยได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับชาวราศีเมถุน พรุ่งนี้ชาวราศีเมถุนนะครับใครที่อยู่ต่างประเทศใครที่เดินทางไกลใครที่ต้องติดต่อออนไลน์ใครที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลามีหน้าที่ต้องเดินทางแบบไปค้างคืนแบบนี้นะครับพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับไม่ว่าจะไปนอนตรงไหนก็ ไหว้เจ้าทงเจ้าที่ก่อนออกจากบ้านก็ไหว้พระสักหน่อย ถือว่าเป็นการดีนะครับ ส่วนใครที่อยู่เฉยๆ ปกติออฟฟิศทั่วไปนะครับ ไปเช้าเย็นกลับแบบนี้ ก็ให้ ระมัดระวังความเสียหายแบบเร็วๆไวๆแบบเร่งด่วนไม่ทันรู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ชาวราศีเมถุนนะครับ เตรียมตัวป้องกันอะไรที่จะเสียหายให้ดีในวันพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎพรุ่งนี้เป็นวันดีในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นท่านมองงานอะไรไว้หรือว่าทำงานประจำอยู่อยากพัฒนาตัวเองให้ดีๆพรุ่งนี้เป็นวันที่ท่านควรจะก่อนออกจากบ้านเร็วนิดนึงไปถึงเร็วๆนะครับไหว้เจ้าทงเจ้าที่ทำตัวให้ดียิ้มแย้มแจ่มใสพรุ่งนี้เป็นวันที่คนเห็นคุณค่าของท่านนะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องของการงานแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าการงานของท่านอาจจะมีปัญหาหน่อย ปัญหาคืองานมันอาจจะเยอะ งานมันอาจจะเยอะนะครับ หรือว่าจะต้องออกไปตรงนู้นทีตรงนั้นที แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ ออกไปใหม่ กลับเข้ามาใหม่ มันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าผู้ใหญ่เห็นคุณค่าในวันพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศีกัน ชาวราศีกันพรุ่งนี้เป็นวันที่ท่านจะมีปัญหาและอุปสรรค ต่างๆในเรื่องของการงาน ท่านจะมีปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของระบบความคิดนะครับ งานเก่าๆที่ค้างๆท่านปัดฝุ่นเอาขึ้นกลับมาทำใหม่นั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนงานใหม่ๆมันเหมือนจะค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับ ชาวราศีกัน เป็นราศีที่แก้ปัญหาเก่งอยู่แล้วนะครับ รับมือไปก่อนในวันพรุ่งนี้ คือเรารู้ดวงแล้วเราก็เตรียมตัวไว้แค่นั้นมันก็จะไม่เกิดอะไรแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศีตุลพรุ่งนี้เป็นวันที่ท่านอาจจะมีปัญหากับคู่ครอง มีปัญหากับหุ้นส่วน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ เพราะฉะนั้นรู้ไว้แบบนี้ท่านก็เตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะครับ และที่สำคัญคือท่านระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วยพกอยู่พกยาไว้ก็ดีนะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศี พิจิก ชาวราศีพิจิก ดาวประจำตัวของท่านพรุ่งนี้ไปสู่บทบาทหน้าที่ที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดใกล้ตัว ท่านค่อนข้างจะมีเสน่ห์พอสมควร ใครเห็นก็รู้สึกว่าท่านมีความแมน ท่านมีความรับผิดชอบที่ดี ท่านสวยงามดูสง่าดี เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ท่านบวกบวกบวกนะครับ ชาวราศีพิจิก ต่อไปนะครับ ชาวราศีธนู พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ท่านมีปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ใครที่ต้องการจะเดินทางไกลพรุ่งนี้หยุดสักวันหนึ่ง ใครที่จำเป็นจะต้องเดินทางก็ดูรถดูราให้ดีนะครับ ขับแบบระมัดระวังนะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะครับ ช่วงนี้ท่านไม่ค่อยถูกกับวันอังคารสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันอังคารควรจะเป็นวันที่ท่าน แต่งเนื้อแต่งตัวจัดบุคลิกของตัวเองให้ดูเงียบขรึมที่สุด ถ้าจำเป็นจะต้องพูดพูดให้น้อยที่สุด ถ้าจำเป็นจะต้องแก้ไขงานก็ทำจิตใจให้สบายๆนะครับ แล้วก็แก้ไขไปด้วยสติปัญญาของท่านในแบบเงียบๆไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใครนะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ท่านมีโอกาส โชคดีในเรื่องของการงานในเรื่องของโชคลาภ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมถ้าจะซื้อหวยก็ซื้อในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ท่านมีโอกาสดีๆ เรื่องของการเงินนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นเซลล์ คนที่จะต้องเดินทาง คนที่จะต้อง คนที่ประมาณว่าขายอะไหล่ หรือว่าคนที่มีกิจการของตัวเอง จะต้องออกไปดีลงานบ่อยๆ พรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันที่ทำอะไรแล้วมันเฉียบขาดดีจริงๆนะครับ ครบแล้วนะครับ คนเกิดวันจันทร์ถึงวันพุธกลางคืน แล้วก็ชาว สิบสอง ราศีทั้งหมดนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ผมอาจารย์นันทพัทธ์บัณฑิตนะครับ ช่องเดินตามดวงโดยอาจารย์นันทพัทธ์บัณฑิตนะครับ สวัสดีครับ